สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเข้าสวนนะคะ สวนอันรกๆของเราค่ะ มาดูเลยค่ะ จะพามาดูมะนาวไร้เม็ดค่ะ ลูกใหญ่ๆเห็นไหมเก็บไปแล้วสองลูก ดูดูค่ะทุกคน ดูดูดูเห็นไหมข้างในข้างในก็มีค่ะ นี่ค่ะทุกคนเอ้ย ดูให้ดูให้ดูค่ะ อะไรมันจะรกขนาดนี้ เดี๋ยวมาตัดแต่งใหม่ค่ะทุกคนเอาค่ะทุกคน ดู จะให้มันงามได้ยังไงเนาะ เครือไม้ดูสิเห็นไหมสองสองลูกอะสองลูกเล็กๆอะ มันก็จะติดอยู่ทุกคนเอ้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องมาตกแต่งใหม่ละ รกมากค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติเลย ต้นนี้มันจะ ร่วงละดอก ต้องมาตัดตัดแต่งกิ่งอีกค่ะ ถ้าใครอยากให้มันติดเนาะเห็นไหมพวกหญ้าพวกอะไร ขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน นี่เนาะ เดี๋ยวจะพาอันนี้มะนาวไร้เม็ดค่ะทุกคน มะนาวไร้เม็ดค่ะ ดู ต้นมันชิดกันเกินไป เดี๋ยวจะมาตัดแต่งใหม่นะคะ เราก็พอได้กินอยู่ค่ะทุกคน นี่เนาะ ค่ะ ดูดูหญ้า เป็นเครือเลยค่ะ ดูนี่กำลังออกดอก แล้วมันจะติดไหมเนี่ย ดู ดูทุกคน ดูความรกนะคะอันนี้อันนี้จะเดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ทั้งมดทั้งอะไรเยอะต้นนี้จะล้มแล้วค่ะทุกคนดู ดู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  ราก โอ้ยต้องได้ค้ำละ โอ้ โหลูกร่วงแล้วเนี่ย ดูค่ะทุกคนเอ้ย ดูดูดู <laughs> ตอนแรกก็ปลูกในกระถางแล้วเอามาลงดินค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องได้ค้ำละต้องได้ค้ำละเดี๋ยวเก็บ เก็บลูกนี้แล้วกัน โอ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคน หมุนหมุนหมุน <laughs> อันนี้อันนี้ ไม่ใช่ไรเม็ดมะนาวธรรมดาอันนี้ เดี๋ยว ต้องตัดแต่งกิ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดออกให้มันให้มันแตกใหม่ ค้ำคงไม่ไหวละดูสิ ลงพื้น ลมค่ะเมื่อกี้พายุเมื่อกี้ค่ะ พายุทำให้โค่นเลย <laughs> พอดีมันไม่มีรากแก้วเนาะต้นนี้นะเราใส่กระถางแล้วเราเอามาลงดินค่ะทุกคนเราเราเจาะตรงก้นกระถางแล้วเอาลงดิน ก็จะเป็นทำนองนี้ละเห็นไหมคะ ที่จริงติดหลายลูกอยู่นะไม่รู้มันร่วงไปไหนเดี๋ยวหาเก็บก่อนค่ะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวจะเลื่อยกิ่งละ แล้วจะตัดกิ่งมันค่ะ ดูดู ล้มเลยเนี่ย จริง เราไม่ได้ลูกมันหลายลูกอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาเก็บค่ะทุกคนเพราะว่าอะไร ลูกมันก็คงจะร่วงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเลื่อยกิ่งนี้ เดี๋ยวจะเลื่อยกิ่งนี้ค่ะทุกคน เลื่อยนี้ใช้ดีนะคะทุกคน จะให้ดู เลื่อยนี้นะคะใช้ดีนะคะทุกคน มา เรียบร้อย แล้วก็กิ่งกิ่งนี้ก็จะเลื่อยค่ะ เดี๋ยวจะเลื่อยออก แล้วก็ดันต้นมันขึ้นเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ค่ะทุกคน จะให้ดูตรงรากมันนะคะ นี่ค่ะ เราใส่กระถางแล้วเราเอามาลงดินไงคะเราต้องค้ำส่วนนี้ค่ะ คนเขาก็จะตอนกิ่งนะแต่ว่าของเราเยอะแล้ว หน้านี้ไม่ตอนดีกว่า นะคะ กิ่งก็สวยอยู่ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เราจะตัดที่มันสูงสูงถ้ามันไม่มีรากแก้วเนี่ยเราอย่าให้มันขึ้นสูงเยอะค่ะเพราะดินเราเป็นดินทรายค่ะไม่งั้นมันก็จะล้มแบบนี้แหละค่ะทุกคน นะคะ กิ่งนี้ออกดีกว่า นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ไม่กี่บาทนะคะทุกคน ใช้ได้ดีค่ะเลื่อยแบบนี้ รีวิวใช้ได้ดีจริงๆค่ะมันจะต้องมีแบบนี้นะเวลาเราเลื่อยคมมันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะเวลาเลื่อยมันจะได้ไม่ติดค่ะ ลองไปซื้อมาใช้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเลื่อยอีก เดี๋ยวจะตัดอีกกิ่งหนึ่งนะคะทุกคน กิ่งนี้แล้วกัน ตรงนี้ออกกัน ที่ยิงกรรไกรตัดกิ่งก็ได้กิ่งเล็กๆนะคะ แต่มันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ก่อน ตัดประมาณนี้ก็แล้วกันจะได้ให้มันแตกขึ้นสูงๆหน่อยเนาะ ตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเอากิ่งนี้ออกก่อน เอากิ่งนี้ออกก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยวจะตัดกิ่งนี้แล้วกัน ต้องยึด ถ้าจะเลื่อยก็ต้องยึดให้แน่นค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ย ต้องดึงค่ะ ทีนี้ เราจะให้กิ่งมันสูงไม่ได้นะเดี๋ยวขอตัดอีกก่อน ค่ะทุกคน ตัด ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาปูนแดงมาป้ายก็ได้นะคะเพราะว่าหน้าฝนเนาะ แต่เวลาเราตัดเราต้องตัดเป็นเฉลียงเฉลียงหน่อยนะคะน้ำมันจะได้ไม่ค้างหน้าฝนนะคะทุกคน ถ้าตัดตรงเนี่ยก็มีโอกาส น้ำขังนะคะ ทีนี้เราก็จะดึงค่ะ เห็นไหม หาอะไรมาค้ำให้มันตรงค่ะเดี๋ยวแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวหาไม้มาค้ำก่อน นะคะ มันก็จะตรงแบบนี้เพราะว่ากิ่งทางโน้นมันเยอะกิ่งทางนี้มันน้อยมันก็เอียงเอียงไปหาแสงค่ะ นี่เนาะ จะให้ดูประมาณนี้ค่ะ ทุกคนตัดแต่งเรียบร้อยละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เลาะมาดูฟากนี้ ฝรั่งของเราค่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้หญ้าหญ้าหญ้า เต็มไปด้วยหญ้าค่ะวันนี้พามาเลาะสวน ตายหมดแล้วค่ะ ต้นไม้เรา เห็นไหมอันนี้ก็ดึงดึงออก อันนี้ต้นฝรั่งของเรา เนาะ แล้วก็ เห็นไหมคะ อันนี้ เดี๋ยวต้องมาได้มาจัดการละค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเลาะเลาะสวนอันรกรก รกจริงๆหน้าฝนนี่ต้องได้มาดูแลค่ะทุกคน ไม่งั้นไม่ได้อันนี้ตัดออกแล้วเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อย เอาไปทิ้ง นี่ค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้ง ของเรานะ <laughs> เหลืออยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ดูดูดู จะได้กินไหมเนี่ยมะพร้าวน้ำหอม สงสัยกลายพันธุ์ค่ะ นี่เนาะ อันนี้ก็รกเหมือนกัน บังแดดแสงแดดไม่ค่อยมีพวกเพี้ยก็จะเยอะค่ะทุกคนต้องทำให้โล่งๆค่ะทุกคน อันนี้คือข่าแล้วค่ะทุกคน โอ้ ดูดูดู ดูค่ะ อันนี้ก็ต้นกล้วย ต้นอะโวคาโดค่ะ ดู เดี๋ยวต้องมาจัดการแล้วค่ะ มีเวลาเดี๋ยวจะมา จัดการสวนอันรกๆของเราแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคน ดูนะคะ โอ้ รกมาก อาจจะให้ดูทีนี้ทางเข้าสวนค่ะ <laughs> ทางเข้าสวนเราค่ะทุกคน เหมือนกันจะไปป่าดงดิบค่ะทุกคน ดูเอาค่ะ นี่นะคะทุกคน พามา คอกไก่เก่าค่ะ รกไหมคะ รกมาก โอ้ ไม่ได้มีเวลามาดูเลย จะพามาดูมะละกอโอ้ยต้นมะละกอล้มก็ไม่มีใครมาดูโอ้ย ดูค่ะทุกคน <laughs> ล้มละ โอ้ย ตายละ เห็นไหมคะราก ถอนรากของโคนละเดี๋ยวเดี๋ยวจะค้ำดีไหมเนี่ย ดูก่อน โอ้ยมันหนักลูกค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ยทำไงดีอ่ะ ต้องได้เด็ดเอาลูกมันเนาะ ดูดูมันล้มแล้วค่ะทุกคน โอ้ย ดูโคนค่ะรากชี้เลยค่ะทุกคน รากชี้กระดี่เลยค่ะเอาดู นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเราจะเด็ดเอาลูกมันดีกว่าเนาะ ลูกมันไปตำหนักไง หนึ่งลูกค่ะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาลูกหนึ่งไปตำเพราะมันหนักไงคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวอีกต้นโน้น มันมีอีกต้นหนึ่งตรงเนี้ยมันหายไปไหนแล้ว แระแกนค่ะหอยทาก ดูดูค่ะ <laughs> รากก็จะโผล่เหมือนกันเห็นไหมคะทุกคนเห็นรากมันไหมคะ เห็นรากมันไหมคะ โอ้ย เป็นพันแคระเลยค่ะทุกคน ดูไม่ได้มาดูแลสวนเอ้าร่วง ลูกนี้ร่วง โอ้ยร่วงแล้ว ร่วงแล้วก็ไม่เป็นไร ทิ้งทิ้งอยู่แถวนี้แหละ ดู ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ พายุฝนทำให้มันโค่นค่ะทุกคน ค้ำไว้ตรงนี้ก็แล้วกันตรงโน้นก็ตรงโน้นเห็นไหมคะอันนี้ก็ยังว่าอีกต้นหนึ่งไปไหน รากโผล่แล้วค่ะทุกคนดูดู ดีแต่ต้นนี้แบบรากเยอะหน่อยถ้ารากเยอะหน่อยมันก็ไม่ล้มไม่ค้ำค่ะปล่อยตามธรรมชาตินี่แหละ เนาะ เดี๋ยว ให้มัน สุกกว่านี้ก่อนค่อยมาเด็ดเห็นไหมหอยทาก อะไรจะมากินของฉัน ดูดูดูทุกคน โอ้ย ไม่ไหว เล็กนะคะทุกคนดูต้นเล็กๆยังล้มเลยค่ะ ได้มาสองลูกค่ะที่เหลือไว้ในต้นก็ กลัวกินไม่หมดนะคะทุกคนก็เลยเอามาแค่สองลูกเดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านด้วยลูกหนึ่งค่ะ โซนนี้ค่ะฝรั่งค่ะ ฝรั่งไร้เม็ดต้นนี้นะคะอันนี้ก็ชมพู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมา พามาดู อันนี้ต้นต้นมะนาวเราค่ะ ให้ดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ห่อเหมือนกันค่ะฝรั่งค่ะทุกคน ดู ลูกลูกโอ้ยอีกลูกนึงไม่ได้ห่อจะให้ดู นี่ค่ะ ไม่ได้ห่อเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ห่อไม่รู้มันจะกินได้ไหม ลูกใหญ่ๆเสียดายแล้วนะถ้า ถ้ามันเป็นแมงก็จะเสียดายนี่นะคะทุกคนลืมห่อเดี๋ยว พรุ่งนี้มาห่อดีไหมเนี่ย ค่ะ มาดูความรกของสวนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการค่ะ หน้าฝนต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ทุกคนเนาะตัดก็อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ